เอาอาจารย์ยังไม่ได้
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีวันดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันนี้ช่อง ประทิป Channel
ประโยพารวย
ประโยโคราชเนาะ
อินดี้พารวย
อินดี้พารวยแล้วก็ช่อง
คนเมืองตาก Channel
คนเมืองตากเนาะที่มาหาอาจารย์วันนี้ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็จะมาพูดในเรื่องของตัวเลขเนาะ งวดเมื่อกี้อาจารย์วางแนวทางให้โค้งสุดท้าย
ครับ
962 แล้วก็ 62 เม็ดเดียว 62 งวดเมื่อกี้เนาะเป็นYouTube
ค่ะ
บางช่องที่มาติดตามโค้งสุดท้าย แต่งวดนี้สำหรับงวดนี้ไม่พลาดแน่นอน งวดนี้ยังไงก็ไม่พลาด เพราะว่าอาจารย์นัดแล้วปล่อยโค้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่
29
29 พร้อมกันทั่วประเทศ
ค่ะ
ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนว่าจะมีการปล่อยตัวเลขวันที่ 29 พร้อมกันทั่วประเทศไทยสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องของตัวเลขของอาจารย์งวดเมื่อกี้ คนถูกเยอะแถวนี้ก็ถูกเยอะอาจารย์ได้ 962 เม็ดเดียวตามโค้งสุดท้ายเนาะ ในงวดเมื่อกี้ก็อาจารย์ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบางช่อง YouTube ก็อาจจะติดธุระแล้วก็ไม่ได้มาเนาะ
ครับ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้ 62 เม็ดเดียวตรงๆ แล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ก็ยังพูดบอกว่า 92 กลับหัว
ค่ะ
ใช่ไหมงวดเมื่อกี้
ค่ะ วันเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ
แล้วก็ในช่อง YouTube ที่มาตามอาจารย์ ปรากฏว่าหวยออก 62 ตรงๆงวดเมื่อกี้ก็ถูกกันไปเยอะแล้วก็บางช่องก็มาถ่ายโค้งสุดท้าย
ครับ
แต่งวดนี้น่าจะไม่พลาด เพราะว่าได้นัดกับทีมงานช่อง YouTube มาหลายช่อง แล้วก็วันที่ 29 ทั่วกันพร้อมกันทั้งประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็เป็นนิมิตหมายอันดีงามเมื่อกี้ก็ได้ 62 62 นี่ได้เยอะเลย แล้วก็ บางคนถูก 3 ตัวตรงๆ เพราะอาจารย์ให้ 962 บางคนก็ไปกลับหัว
ค่ะ
ครับ
662 ก็ได้ 3 ตัวตรง แล้วก็งวดนี้อาจารย์มั่นใจมากในงวดวันนี้ เพราะว่า ประจำวันที่ 1 ตุลาเนาะ
ครับ
อาจารย์ฝันว่าอาจารย์โดนตำรวจจับ
โดนจับ
ใช่อาจารย์บอกว่าข้อหาอะไรเขาบอกว่า ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูเอาคนละเตรียมเงินไปด้วย เตรียมเงินไปเท่าไหร่ไปประกันตัวไปเสียค่าปรับ
ครับ
เขาบอกว่าอาจารย์ก็เลยถามว่าเท่าไหร่เขาบอกว่า 1,000 บาท แต่ในตัวเองก็มีเงินอยู่ 4,000 เขาบอกว่าเตรียมเงินไปเสียค่าปรับด้วยนะเขาว่าอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เตรียมเงินไป แต่ในความฝันว่าเป็นตำรวจสองผัวเมียนะมาจับอาจารย์ เป็นตำรวจสองผัวเมีย แล้วทีนี้พอ มาตกวันที่สองอาจารย์ฝันเห็นเกี่ยวกับเห็นเลือด เห็นเลือดเห็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย เห็นเลือดคนอื่นไม่ใช่เลือดตัวเอง ฝันว่าเห็นเลือดก็เป็นนิมิตหมายอันดีงาม แล้วก็ฝันว่าการที่ฝันเห็นตำรวจจับมันจะเป็นเรื่องที่โชคดี
ค่ะ
ถ้างวดวันไหนที่อาจารย์ฝันว่าตำรวจจับ ตอนนั้นแหละหวยจะเข้า
เหมือนงวดนู้นเนาะที่อาจารย์
ใช่
ผมเคยมาทำ
ใช่เข้าตำรวจจับคือเลขเข้าเลย
อ่า
แล้วงวดเมื่อกี้62เม็ดเดียวอาจารย์ให้62เม็ดเดียว ช่องที่มาถ่ายอาจารย์ก็ประมาณ 3-4 ช่องที่มาถ่ายโค้งสุดท้ายแต่งวดนี้ไม่พลาดแน่นอนงวดประจำวันที่1ตุลาวันที่29พร้อมกันทั่วประเทศไทยสำหรับ
ค่ะโค้งสุดท้าย ค่ะ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาที่รอคอย
ค่ะ
สำหรับสมาชิก FC แต่ละช่องที่รอคอยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ต้อง บอกว่างวดนี้เป็นงวดที่อาจารย์คิดว่างวดนี้เป็นงวดที่ เลขน่าจะมาอีก
ครับ
เพราะว่าปีก่อนนั้นย้อนรอยไปปีก่อนเนาะหรือว่าปีนี้ไหนปีก่อนนั้นหวยมาอาจารย์มายิงยาวตั้งแต่1ตุลา ยิงยาวมาเลยตั้งแต่02ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
9งวดติด งวดนี้ มันมาเร็วไปหน่อยมาตั้งแต่16กันยา16กันยายน อาจารย์คิดว่างวดต่อไปก็คงมาอีกแน่นอน รอบนี้เอาจริงนะไม่มีพลาดแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ก็คือบอกลูกศิษย์ลูกหาและ FC ทุกคนแต่ละช่องว่าให้เตรียมตัว รวยได้เลยเพราะว่าอาจารย์จะให้ทีเด็ดเม็ดเดียวเหมือนงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมางวดเมื่อกี้ 62 62ก็ใช่เม็ดเดียว 962โค้งสุดท้ายให้ก่อนวันหวยออกประมาณ3วัน
เม็ดเดียว 62 ค่ะ
ครับ
ประมาณ3วันนี่แหละ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ หวยออก62คนก็ถูกเยอะมากเลย ก็มีช่วงนั้นก็มีเข้าช่อง YouTube มาทำประมาณ4ช่อง
ค่ะ
ที่มาถ่ายโค้งสุดท้ายก็ได้ไป62 962เม็ดเดียวไม่ต้องกลับเลย
ค่ะเท่า ค่ะ
ค่ะ
เท่ากับสามตัวเลยเนาะ
เท่ากับ3ตัวเลย
ค่ะ
แล้วก็งวดนี้ทาง
962
YouTube ก็เลยนัดหมายกันว่าพร้อมกันทั่วประเทศไทย ในวันที่ 29 กันยา
ตรงกับวันอาทิตย์พอดี
ตรงกับวันอาทิตย์พอดีตรงกับวันที่29วันอาทิตย์พอดี
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่า เขาบอกว่า จะเอาวันไหนอาจารย์อาจารย์บอกว่าเอาวันที่29ดีกว่าเพราะวันที่29เป็นวันดี วันนี้อาจารย์ก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมว่าเลขยังไงก็คือจะต้องมา รัฐบาลไทยงวดนี้ คือในความคิดส่วนตัวว่า ปีก่อนนี่มาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่1ตุลาตอนนั้นอาจารย์ปล่อยเลขให้02ออก02แล้วก็ยิงยาวใช่ไหมคุณไก่
ครับ
แล้วก็ยาวไปเลยก็ยิงยาวก็ยาวไปจน9งวดติด แต่ว่าปีนี้มาตั้งแต่วันที่16กันยามาเร็วไปหน่อย อาจารย์คิดว่าตั้งแต่16กันยาแล้วก็1น่าจะยิงยาวไปอีก เลขของอาจารย์ถ้าได้เข้าก็จะเข้าติดต่อกันประมาณ 5-6 งวด ถ้าสูงสุดก็คือ9งวดแต่อาจารย์ไม่การันตีว่าจะเข้า ไหมแต่คือถ้าเข้าเลขเข้าก็ประมาณสัก 5-6 งวดนี่ถ้าเข้าก็จะเข้าติดต่อกัน เมื่อ ปีที่ยังไม่ได้ออก YouTube นั้นเข้าติดต่อกัน7งวดติด
ครับ
ทั้ง3ตัวเลย3ตัวเข้า2งวด3ตัวเข้า2งวดแล้วก็นอกนั้น2ตัว7งวดติดเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นคือยังไม่ได้ถ่าย YouTube ยังไม่ได้อะไรยังไม่ออก YouTube ก็คือเลขเข้าช่วงนั้นเข้าช่วงนี้เลย แล้วก็ถูกติดต่อกันไปเลยแล้วก็มีทั้ง3ตัว2ตัว อาจารย์ที่บอกว่าถ้างวดเข้าติดต่อก็เต็มที่ประมาณสัก 5-6 งวดประมาณนั้น ประมาณสัก 5-6 งวด แล้วทีนี้หวยที่อาจารย์จะบอกว่าแนะนำว่าให้ทุกคนรออย่างมีสติ เงินเป็นของคุณ
ค่ะ
เข้าใจไหมเงินเป็นของคุณ แล้วก็การเสี่ยงโชคนี้ อาจารย์ถึงบอกว่าตัวเลขที่อาจารย์ที่จะให้แล้วก็ที่จะมอบให้ลูกศิษย์ไปทุกคนนั่น
ไปไหน
เป็นกิน
คือตัวเลขที่อาจารย์ได้มาจากการนั่งสมาธิแล้วก็จากการแสวงหาโชคลาภ จากการนั่งสมาธิแล้วก็บำเพ็ญ แล้วทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเลขที่อาจารย์ได้มาไม่ได้เอามาจากเลขสูตรไม่ได้เอามาจากเลขที่อาจารย์ได้ไปมาจากการขูดหวยต้นหมอกต้นไม้ไม่ได้จากการเข้าทรงหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
เพราะตัวเลขที่อาจารย์เอามาอาจารย์ต้องคัดจากการนั่งสมาธิอย่างทีเด็ดเพื่อที่จะให้ว่าการลงทุนมันมีความที่จะได้สูงเพราะเลขมันมี99ประตู999ประตูใช่ไหมมันมีแค่ประตูเดียว
ค่ะ
เราต้องเอาตัวเลขที่มีความแม่นยำเพื่อที่จะมาให้ลูกศิษย์แล้วก็สมาชิกทุกคนได้แสวงหาโชคกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ทุกคนรออย่างมีสติใครที่ถูก หวยหรือว่าใครที่ได้ถูกหวยเมื่อกี้จากอาจารย์62ใครที่เห็นจากช่องอื่นก็ได้เอาก็แนะนำให้เอาเงินไปทำบุญให้พ่อให้แม่แล้วก็เอาเงินไปปล่อยปลาต่ออายุให้แก่ตัวเองนะ
ครับ
ชีวิตจะได้ดีชีวิตจะได้เพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าใครถูกหวยแล้วให้นำเงินสิ่งเหล่านี้อาจารย์ ไม่ต้องการเพราะว่าให้ทุกคนเอาเงินไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าไปทำบุญกับพ่อกับแม่ตัวเองเนาะ
ครับ
บางคนถูกไม่เยอะถูก20-30 บาท
จ้ะ
พอแต่ได้ค่าน้ำค่าไฟ อาจารย์ก็เห็นไหมอาจารย์เลยให้ฟันให้เม็ดเดียว เลขไม่เยอะเพราะว่าถ้าให้หลายตัวมันเป็นวงกว้างไงอาจารย์ต้องบอกว่าบางคนงบมันไม่มีที่จะเล่นหลายตัวไง
ครับงบน้อย
งบน้อยแล้วก็เลยนั่งเอาที่ว่ามันดิบๆเอามันแบบเม็ดเดียวจริงๆเอามาถ่ายทอดให้กับ
ค่ะ
FC หรือว่าลูกศิษย์ ที่งวดเมื่อกี้อาจารย์ฟันให้62เลยไม่ต้องกลับเลยงวดเมื่อกี้
ครับ
เห็นไหม62
เห็นค่ะ
ผมไม่ได้มาเนาะช่องลุงไก่ไม่ได้มาเนาะ
ช่อง ลุงไก่ไม่ได้มาจะมี4ช่องมาเนาะ ฟันให้62เขาตามโค้งสุดท้ายแต่งวดนี้ไม่พลาดนะ
ครับ
ไม่น่าพลาดน่าจะเข้ามาประมาณวันที่29อาจารย์ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศไทยไม่เกิน
ค่ะพร้อมกัน ค่ะ
10 โมงเช้าแน่นอน
ไม่เกิน10 โมงเช้าค่ะ
ได้เห็นกันแน่นอนว่างวดนี้รัฐบาลไทย ก็จะได้เห็นว่างวดนี้อาจารย์ปล่อยตัวไหน แล้วอาจจะมา3ตัวก็ได้เพราะถึงเวลาแล้วที่อาจารย์จะ แก้มือที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็งวดเมื่อกี้ก็62แล้วก็เลขที่อาจารย์ได้มาอาจารย์ก็จะทำสมาธิให้ดีที่สุดแล้วให้ลูกศิษย์ลูกหารอคอยอย่างมีสติเสี่ยงโชคอย่างมีสติเล่นกันอย่างมีสติเนาะ
ค่ะ
ทำให้เหมือนกับว่าการเสี่ยงโชคมันมีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
เงินที่เราซื้อออกไปนั้น มันเท่ากับว่าการซื้อโชคนะ มันมีความเสี่ยงสูงนะ
ครับ
ทำไมถึงอาจารย์บอกว่าความเสี่ยงสูง 99 ประตูน่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันมีแค่ประตูเดียว ขนาดไฮโลมี2ประตูใช่ไหมสูงกับต่ำเรายังแทงไม่ถูกใช่ไหมนับภาษาอะไรเลข99ประตูเราจะไปแทงถูกได้ยังไงอาจารย์ถึงบอกว่าให้รออย่างมีสติไง
ครับ
คนเราไม่ใช่จะถูกหวยง่ายๆนะมันเป็นความบังเอิญเป็นบุญกุศลหรือว่าบุญสัมพันธ์ที่มีต่อกันอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าเมื่อไหร่แล้ว ถ้าถูกหวยกับอาจารย์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้นำเงินไปทำบุญซะ
ค่ะ
ไม่ต้องเอามามอบให้อาจารย์ เนาะเอาเงินไปแบ่งทำบุญแล้วก็ไปให้หมาจรก็ได้หรือว่าอะไรซื้อหัวอาหารหมาให้หมาจรอะไรเราต่อบุญกุศลต่อไปบุญเราจะได้หนุนนำกันมีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่างวดนี้รออย่างมีสติ อย่า ไม่มีสติเพราะว่าบางคนจะโทรมาแล้วอาจารย์ขอหวยหน่อยอาจารย์ขอเลขเด็ดหน่อยอาจารย์นะอาจารย์ก็จะบอกทุกคนว่าให้รอในช่อง YouTube เลย เพราะอย่างน้อยๆว่าอาจารย์ก็จะบอกแล้วพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ 29 เท่านั้นใครที่เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะพร้อมกันวันที่ 29 ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
งวดนี้รัฐบาลไทยอาจารย์ฝันว่าอาจารย์โดนตำรวจจับแล้วก็ฝันว่าได้เห็นเลือดคนอื่นเลือดก็กระเด็นมาติดตัวอาจารย์ ก็นี่แหละอาจารย์ถึงบอกว่างวดนี้ถึงบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกคนให้รอคอยอย่างมีสติ
ครับ
อย่า <coughs> เพิ่งเร่งรีบกันเพราะเรื่องตัวเลข
มา
อาจารย์ก็จะบอกไว้เลยว่าลอตเตอรี่มันไม่หมดง่ายหรอก
ครับอันเลขสมาธิรอก่อนเนาะแต่
รอก่อน
วันนี้ก็เอาเลขฝันไปก่อนนะครับเนาะ
เลขฝันก็
นิมิตไปเนาะ
นิมิตฝันก็อาจารย์ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของถ้าตำรวจจับนะ
ครับ
ถ้าหวยในชอบก็คือเลขถ้าจับก็คือ7นะ
เจ็ด
7นะตอนนี้ก็คือชอบในไปในเรื่องของ7 7อาจจะยังอยู่ก็ได้
ครับ
07หรืออะไรประมาณนี้นะ ที่อาจารย์จะบอกว่าเป็นนิมิตของเรื่องของความฝันเนาะแต่ก็คืออาจารย์ก็จะที่ยังไม่กล้าเขียนให้เพราะว่าตัวเลขมันต้องรอความแน่นอนก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราต้องรอนั่งสมาธิแล้วก็บอกกับเรื่องความฝันว่าเลขตัวนี้มาเหมือนงวดที่แล้วมา62เห็นไหม62มาตรงๆเลย
ครับ
อาจารย์ต้องว่าเอามารวมกันเอามาจับดูว่าหวยนิมิตกับ นั่งสมาธิกับหวยฝันว่ามันตรงกันไหมถ้ามันมาตรงกันปุ๊บก็
เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เอานิมิตไปก่อนครับเดี๋ยวจะมาตามโค้งสุดท้ายอยู่ครับ
จัดเลย นิมิตก็คิดว่ามีเลข7
ครับ
ถ้าตำรวจจับก็ประมาณ7เนาะ
จ้ะจับก็เจ็บ
อาจารย์ก็คิดว่าถ้าในนิมิตก็จะก็มีเลข7ถ้าในนิมิตก็มีอาจารย์คิดว่าเลข7ก็จะประมาณนี้ อันนี้ ความคิดของอาจารย์นะแต่ยังไม่ได้จับใส่เลขนั่งนิมิตนะ
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าอาจารย์ทำไม เพราะว่าอาจารย์นี่ยังไม่ได้จับ เพราะว่าเลขที่อาจารย์บอกว่า มันต้องนั่งสมาธิก่อน เห็นไหม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันยังไม่ได้นั่งสมาธิเอา เดี๋ยวรอจับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตำรวจจับก็เจ็ดใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
จะตำรวจจับนี่ก็เจ็บใช่ไหมเลยความฝันนี่มันศูนย์มันเครียดมันอะไร
ค่ะ
คือมันโมโหให้ตำรวจมันก็0 7 0 0 7ประมาณนี้นะ
จ้ะ จ้ะ
ที่ตีจากความฝันนะไม่ได้เป็นตัวเลขนะ
ค่ะ
แต่ต้องรอให้จับใส่อีกทีหนึ่งอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่ง
ครับ
อันนี้รอวันที่29ใจเย็นๆรอโค้งสุดท้ายวันที่29คุณได้เจอแน่นอน
รอโค้งสุดท้ายนะคะ
คุณได้เห็นแน่นอนของจริงอยู่ที่นี่ทั่วประเทศไทย
ครับ
รอชมได้เลย เพราะว่าอาจารย์บอกว่างวดเมื่อกี้ฟันให้62เม็ดเดียว แล้วก็งวดนี้เดี๋ยวฟันให้แน่นอน ของจริงอยู่นี่ เดี๋ยวอาจารย์จัดการให้ แล้วเราจะรวยไปด้วยกันเนาะ
สาธ
แล้วเราจะรวยไปด้วยกัน
ุ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล เพราะว่ากลัวจะไม่ได้เลข เดี๋ยวอาจารย์มาวางให้แน่นอนในช่อง YouTube ทุกช่องเลยแหละวันนี้เหมือนกันหมด
ครับ วันนี้ก็น้ำจิ้มไปก่อนนะครับ
เนาะ วันนี้ก็น้ำจิ้มไปก่อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเรามาว่ากันใหม่ ติดตามกันใหม่
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็รับประกันให้นั่นแหละว่างวดนี้จะให้ทีเด็ดแน่นอน อยากจะขออะไรก็ขอมา เดี๋ยวจัดให้งวดนี้
ครับ
อยากได้อะไรบอกมาเลยเนาะ
ก็อยากได้สามตัวพุ่นละครับอาจารย์
อยากได้สามตัวก็จัดให้ บางคนอาจารย์หนูอยากได้รถหนูอยากได้บ้านเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ
แต่ให้รอให้ใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้แน่นอน ได้แน่นอนไม่ต้องห่วง
สาธุสาธุค่ะ
ครับ
นู่นแหละให้วิหารพระราชวังนู่นแหละ <laughs> เดี๋ยวอยากได้บ้านใช่ไหมสร้างให้มันใหญ่โตมโหฬารเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องห่วงสามตัวอาจารย์ก็ฟันให้มาแล้ว มันก็ยังไม่โผล่มาแต่สองตัวเนาะ สามตัวยังไม่โผล่เดี๋ยวมาแน่นอน
เดี๋ยวงวดนี้เฮงๆปังๆนะ
วันนี้มาแน่นอน
ปังแน่นอน
ก็ เอาเป็นว่าวันที่29เนาะ
ครับ
เราจะมาเจอกันที่นี่เนาะก่อน 10 โมงเช้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็โทรหาทุกช่องเรียบร้อยแล้วบอกว่า
ครับ
วันที่ตรงกับวันอาทิตย์วันที่29พร้อมกันทั่วประเทศไทยณสถานที่แห่งนี้เนาะ
ค่ะ
มาก่อน 4 โมงเช้านะครับ
นัดกันอีกทีหนึ่งปล่อยเลย 4 โมงเช้าเราจะมาถึงที่นี่พร้อมกันเนาะ
ค่ะ
ประโยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่ วันนั้นก็จะเป็นการปล่อยเลขเด็ดทุกช่องเลย
ครับ
แล้วก็ วันนี้เราจะรวยไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ไงก็วันนี้ก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนาะมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้
สาธุ
บุญกุศลที่ได้ทำมา ของอาจารย์นั้นหนุนนำให้ลูกศิษย์เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็บารมีหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา แล้วก็ บารมีของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแล้วก็อาจารย์ปู่สมหวังดวงสวรรค์ผู้ที่สำเร็จ ฌานสี่อภิญญาหกก็ช่วยคุ้มครองลูกศิษย์ลูกหาให้อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนให้ถูกหวยเลยเบอร์ ด้วยเถิดสาธุ
สาธุสา
อ่า ครับก็ขอบคุณอาจารย์แซมมากๆนะครับสำหรับนี้
ขอบคุณอาจารย์แซมนะคะสำหรับแนวทางนะคะ
แนวทางนะครับเนาะ
แล้วพบกันใหม่วันที่ 29นี้นะคะ
ครับ
วันที่ 29
FC อดใจรอนะครับอดใจรอนะครับ วันที่ 29 มาตามโค้งสุดท้ายให้นะครับ